ผมว่าทุกคนในตลาดหุ้นเข้ามานะครับ ก็ ผมว่าจะสายไหนนะฮะก็เหมือนกันนะฮะปรัชญาการลงทุนก็คืออยากจะซื้อหุ้นที่มันขึ้นนะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะก็คืออยากหุ้นตัวไหนคิดว่ามันจะขึ้นน่ะแล้วเราจะได้กำไรเนี่ยแหละก็อยากจะซื้ออย่างนั้น
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเรามาเป็นนักลงทุนแบบเน้นคุณค่า คือเป็นสาย VI เนี่ยไอ้หุ้นที่มันจะขึ้นได้เนี่ยก็คือหุ้นที่มันมีราคาถูก
ครับ
ถูกไหมครับเราคิดถึงทุกอย่างในโลกนี้อะไรที่เราจะได้กำไรเนี่ยก็คือเหมือนเราซื้อถูกขายแพงถูกไหมฮะเราถึงจะได้กำไร คราวนี้ ไอการลงทุนปรัชญาการลงทุนของเราก็คือว่า เราจะหาหุ้นถูกที่ว่าได้ยังไงนะครับอย่างปีเตอร์ลินช์ก็จะมีหุ้นหลายอย่าง ถ้าใครเคยอ่าน One Up on Wall Street เนี่ยเขาจะมีหุ้น turnaround หุ้นโตเร็วหุ้นสินทรัพย์มากหุ้นอะไรนะฮะ วัฏจักรอะไรพวกนี้นะครับก็จริงๆก็คือเราต้องหาหุ้นถูก
ครับ
แต่คราวนี้หุ้นแต่ละแบบก็คือในหุ้น 6 ประเภทของปีเตอร์ลินช์เนี่ย แบบไหนแบบหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องหาหุ้นถูกหมด แต่แต่ละแบบเนี่ยมันจะถูกเมื่อเทียบกับอะไรบางอย่าง นะครับถ้าอย่างหุ้นเติบโตเนี่ยอย่าง CPALL อย่างเงี้ยเราเวลาเราสนใจมันเนี่ยเรางบการเงินไม่ต้องไปดูมากเลยฮะ
ครับ
เพราะว่าหุ้น PE มันสูง
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะถูกก็ต่อเมื่อเราไปเทียบกับการเติบโตของมัน
ครับ
ถ้าแบบเราวิเคราะห์แล้วเออมันไม่น่าจะโตได้เยอะนะ อย่างนี้มันก็ไม่ผ่านแล้วฮะไม่ต้องไปดูอย่างอื่นแล้วล่ะครับ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่หุ้น PE ต่ำนะครับแต่ว่าถ้าอย่างหุ้นของลักษณะของหุ้น
ครับ
turnaround เนี่ย ถ้ามันจะถูกคือถูกเมื่อมัน turn ได้แล้วกำไรปกติมันเป็นเท่าไหร่
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันหุ้น turnaround นี่ไม่ทราบไปเข้าใจป่ะหุ้น turnaround นี่คือหุ้นที่มันมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วกำไรมันลดลงนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ได้เนี่ยว่ามันจะแก้ปัญหาได้ แล้วกำไรมันจะเพิ่มขึ้นมาในระดับปกติ
ครับ
แล้วราคาหุ้นมันถูกเมื่อเทียบกับระดับกำไรปกติเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะเข้าไปลงทุนนะครับหรืออย่างหุ้นสินทรัพย์มากเนี่ยเขาอาจจะมีที่ดินเยอะนะครับ มีเงินสดเยอะแล้วราคาหุ้นมันต่ำ
ครับ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะซื้อได้ คือสรุปแล้วจริง ๆ หลักการลงทุนของเราก็คือเราจะหาหุ้นถูกนี่แหละครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าหุ้นตัวเนี้ยเราต้องดูให้ออกว่ามันเป็นหุ้นประเภทไหนหุ้นอะไร
ครับ
แล้วเราก็ต้องดูให้ออกว่ามันถูกเทียบกับอะไร
ครับ
ถ้ามันถูกเมื่อเทียบกันได้หลายอย่างเนี่ย
ครับ
มันก็จะยิ่งดีมากเลยนะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยผมเคยซื้ออย่างหุ้น SVI อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขามีการเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ย PE ก็ 5 เท่านะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเทียบกำไรกับกำไรปกติเนี่ยก็ถือว่าถูกเพราะ
ฮะ
PE แค่ 5 เท่า
ฮะ
แถมเขามีเงินสดอีกบาทหนึ่งนะฮะ ราคาหุ้นมันแค่บาท 50 อย่างนี้ก็ถูกเมื่อเทียบกับเงินสดในบริษัทอีก
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยฮะ ยิ่งถูกกับเทียบกับหลายอย่างเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะก็จะเยอะ
ครับ
ครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คืออย่าง
ครับ
VI เนี่ยเขาจะมีอยู่ในสมองไม่มีแค่นี้ฮะราคากับมูลค่า
ครับ
ราคาคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดก็คือราคาตัวนี้หุ้นตัวนี้ตอนนี้เท่าไหร่นะครับกับมูลค่ามันเป็นเท่าไหร่ที่เราคิดได้
ครับ
ถ้าราคามันถูกเราก็ซื้อครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คือเราต้องตัดสินใจแบบมีวินัย เพราะบางครั้งเนี่ยเราคิดว่ามันถูกแล้ว แต่หุ้นมันตกตกตกเอ้ยรอเดือนหน้าดีกว่าเผื่อจะถูกกว่านี้
ครับ
นะครับอย่างตอน subprime เนี่ยตอนปลายปี 2008 หุ้นก็ตกลงมาเยอะแล้วผมก็เห็นหลาย
2008 ครับ
ๆ คนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบหรอกเอาไว้ซื้อกลางปีหน้าก็ยังทัน
ครับ
นะครับคืออย่างเงี้ยเขารู้ว่ามันถูก แต่ว่าเขาไปรอเขาไปดูภาพใหญ่ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ทัน
ครับ
คือเราเห็นว่าถูกเราก็ซื้อได้เลยอะมองภาพใหญ่ก็ได้ อย่างเช่นว่าเราดูเทรนด์นะครับ
ครับ
อย่างเช่นว่าเทรนด์ว่าคนแก่เยอะขึ้น
ครับ
นะครับคนรักษาสุขภาพมากขึ้น
ครับ
หุ้นอะไรจะดีบ้างอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหุ้นโรงพยาบาลน่าจะดีนะ
ครับ ครับ
เราก็ลงไปดูรายตัวว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีอะไรอะไรยังไงนะครับ
ครับ
หรืออีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเบนจามินเกรแฮม
ครับ
ก็คือดูใช้ screening ก็คือดูพวก ratio ต่างๆ
ครับ
PE ต่ำๆ Price per book ต่ำๆ Dividend yield สูงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สกรีนหุ้นออกมาเพราะหุ้นเรามี 500 ตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะไม่สามารถไปไล่ดู1ถึงเอ้ย1ถึง600 ได้
ครับ
นะครับเราต้องมีวิธีการสกรีนอะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับก็คืออันแรกสกรีนด้วยภาพใหญ่
ครับ
อันที่2เนี่ยสกรีนด้วยอัตราส่วนต่างๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะดูผลกำไรที่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะครับบางทีเราเขาประกาศงบออกมาเนี่ยกำไรมันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วงวดเดียวกันของปีที่แล้วต้องเยอะนะครับเราก็ต้องมาหาว่ามันเพิ่มขึ้นจากอะไร
ครับ ครับ
นะครับอย่างตัวผมอ่านเองเนี่ยเวลาเราเปิดมามันจะมีใช่ไหมฮะเฮ้ย EPS ปีนี้เท่านี้ ปีที่แล้วเท่านี้
ครับ
แล้วเขาจะมีคำอธิบายนะครับเราก็ต้องคลิกดูคำอธิบายว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นเพราะอะไร
ครับ
ถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นเหตุผลที่ทำให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่เราคิดว่ามันน่าจะคงอยู่ได้
ครับ
นะครับเราก็อาจจะเข้าไปซื้อได้นะครับเพราะบางอย่างมันก็คงอยู่ไม่ได้ เช่น เพิ่มขึ้นเพราะราคาวัตถุดิบมันลดลง
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าแล้วปีหน้าราคาวัตถุดิบมันจะขึ้นหรือไม่อะ
ครับ
อะไรนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือซื้อเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในบริษัท
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงธุรกิจนะครับเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร
ครับ
นะครับก็เราก็ต้องไปดูว่าพอเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปในบริษัทบ้าง
ฮะ
บางครั้งก็จะหาประโยชน์ได้นะครับอย่างตะกี้ที่
ครับ
SVI ที่ยกตัวอย่างเนี่ยเขาก็เปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้น
ครับ
เปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
นะครับมันเราก็วิเคราะห์ต่อไปได้ มันก็คือว่าเอ้ยเราดูแล้วมันน่าจะมีการจ่ายปันผลเยอะๆนะ
ครับ
เราก็เข้าไปลงทุน
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือดูการซื้อขายของผู้บริหาร
อืมครับ
บางทีเราอาจจะแบบไม่ได้สนใจหุ้นตัวนี้เลย แต่เราเห็นที่เขาประกาศไอ้ที่กลตฮะการซื้อขายผู้บริหารทุกเย็นเนี่ยเอ๊ะทำไมผู้บริหารหลาย
ครับ
ๆ คนไปซื้อนะครับหลายคนซื้อต่อเนื่องด้วย อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเข้าไปดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
บางทีเราอาจจะไม่ได้ดูมองข้ามไป
ครับ
นะครับก็คืออันเนี้ย4-5 วิธีก็บางทีก็ได้หุ้นจากวิธีนี้ บางทีก็ได้หุ้นจากวิธีนั้น
ครับ
นะครับก็ส่วนตัวก็มันก็วนๆกันอยู่ในนี้
ก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวใช่ไหมฮะที่จะให้ลำดับความสำคัญว่าจะต้อง อะไรลำดับที่ให้ความสำคัญมากที่สุด1 2 3 4 5
ก็จริงๆเราก็ดูมันทุกวิธีนะครับเพราะมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะหรอกครับอย่าง
ครับ
PE เนี่ยเราก็ดูตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ได้
ครับ
เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่ข้อสรุปมันเป็นการกรองบริษัทให้มันเหลือน้อยลง
ครับ
นะครับเราเห็น PE ตัวนี้ต่ำๆเราก็ต้องไปดูว่ากำไรมันเป็นกำไรปกติไหม
ครับ
ไปดูงบกระแสเงินสดบางทีมันมีขายสินทรัพย์กำไรมันก็เลยเยอะ
ครับ
PE ก็เลยต่ำอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะปีหน้าถ้าไม่มีขาย
ครับ
asset เนี่ยกำไรก็อาจจะน้อยลงกว่านี้
ครับ
นะครับหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เหมือนเราอ่านข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เราก็เจอครับ
ครับ
พอเขาเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเราก็ตามต่อว่าผู้บริหารคนใหม่เนี่ยเขามีนโยบายอะไร
ครับ
และไอ้นโยบายที่ว่าเนี่ยเขาจะทำได้ไหม
ครับ
ถ้าเขาทำได้ผลกำไรของบริษัทจะเป็นยังไง
ครับ
ถ้าผลกำไรบริษัทเป็นอย่างนั้นเทียบกับราคาหุ้นตอนนี้ถูกไหม
ครับ
ถ้าถูกเราก็เข้าไปซื้อ
ครับ
นะครับความสำเร็จของงานเนี่ยมันจะอยู่ที่การคิดกับการลงมือทำถูกไหมฮะแต่สำหรับการลงทุนเนี่ย 99% มันอยู่ที่การคิด ส่วนตัวแล้วเป็นคนขี้เกียจคือว่าจะชอบคิดแต่ ไม่ใช่นักปฏิบัติอะครับก็เลยคิดว่าไอ้การลงทุนในหุ้นเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ใช้ความคิดเป็นหลักนะครับก็คือเหมาะกับตัวเองเหมาะกับจุดแข็งของตัวเอง ครับอันนี้คือเหตุผลที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นแต่ว่าไอ้ก็หวังว่ามันจะรวยได้นะฮะไอ้ตอนนั้นนะครับแล้วก็เจ๊งไปขาดทุนไป 70-80% นะฮะตอนช่วงลดค่าเงินบาทแต่ตอนนั้นก็คือไม่มีความรู้นะครับหนังสือมันก็ไม่มี นะฮะไม่มีงานสัมมนาแล้วเราก็ไม่มี community ที่ว่ามีกลุ่มนักลงทุนที่แบบเขาทำอะไรกันอยู่ คือเราก็นึกว่าเราลงทุนอยู่คนเดียวในโลกอะฮะมันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับมันเหมือนกับเราอยู่ในพงหญ้านะครับแล้วหญ้ามันสูงท่วมหัวนะครับเราก็เดินฝ่าเหยียบเศษแก้วตะปู อะไรไปเรื่อยนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครเดินอยู่ ถัดไปหรือเปล่าเพราะหญ้ามันสูงไงฮะมองไม่เห็น แต่พอแบบว่าเดินออกมาสักพักหนึ่งพ้นออกมาได้เนี่ยเราก็เห็นก็มีคนอื่นนะที่เขาลงทุนคล้ายๆแบบเราเหมือนกันก็คือมาเริ่มลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับแล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเราก็โอเคระดับหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ครับ
ตอบนิดหนึ่งนะครับแล้วไปถือหุ้นของ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett ได้ยังไงครับ
อ๋อนั้นไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมันแค่ว่าผมอยากจะไปประชุมคืออยากจะเจอตัววอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับก็เลยว่า ซื้อหุ้นเขาจะได้สิทธิ์ที่จะได้ไปประชุมครับ
ครับช่วยอะไรได้เยอะไหมฮะตรงนั้นฮะ
ช่วยให้ผมเสียเงินไปเยอะเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมไปมาแล้ว5ครั้งนะฮะครั้งหนึ่งก็ประมาณ 150,000 นะครับค่าเดินทางค่าอะไรช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไปนู่นเขาจะมีไอ้พวกขายของที่ระลึกตุ๊กตาหน้าวอร์เรนตุ๊กตาหมีวอร์เรน อะไร magnet วอร์เรนไอ้ลูกเบสบอลวอร์เรนอะไรถุงเท้ารองเท้าหน้าวอร์เรนบัฟเฟตอะไรเงี้ยมันมีหมดเลยดังนั้นผมไปเนี่ยคือครั้งหนึ่งก็ช้อปปิ้งประมาณ 30,000 บาทคือมากกว่าซื้อของอย่างอื่นในเมืองไทยทั้งปีซะอีกนะฮะ